สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fourthernize ในช่วงทำอาหารตามรอยอนิเมะในซีรีส์ของนารูโตะ เมื่อมีนารูโตะไปแล้ว จะขาดคนคนนี้ไปคงไม่ได้ sasukeuchiha หนึ่งในตัวละครสุดเท่ ที่บางครั้งผมก็รู้สึกว่าดังกว่าพระเอกอีกนะครับสำหรับซาสึเกะเนี่ย ของโปรดก็คือ
おかか。
ใช่แล้ว แต่วันนี้ไม่ใช่ของนายนะอินุมากิ นายได้ทูน่ามาโยไปแล้วนี่ แล้ววันนี้ครับเราจะมาทำโอคาคะโอนิงิริของโปรดของซาสึเกะกัน แล้วก่อนจะไปชมคลิปกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เอาล่ะ มาเริ่มกันเลยสำหรับโอนิงิริหลายคนก็คงจะคุ้นกันอยู่นะครับ มันก็คือข้าวปั้นรูปสามเหลี่ยม ส่วนโอคาคะเนี่ยหมายถึงปลาป่นคาสึโอะบุชิ ที่เอาไปปรุงรสหวานเค็ม และคลุกกับงาครับ ซึ่งเมนูนี้เนี่ยตัวคาสึโอะบุชิจะต้องทำให้เป็นฝอยเล็กๆนะครับ ผมไปค้นดูปรากฏว่าเหลือแค่อันเล็กๆอันเดียว ก็เลยคิดว่าจะซื้อง่ายๆผ่านทาง Grab เอา แต่พอ search คาสึโอะบุชิไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ ก็เจอแต่อาหารแมวทั้งนั้นเลย นานี้นี่มันยุคอันธพาลครองเมืองชัดๆแมวกำลังแย่งแหล่งอาหารของคนอย่างช่วยไม่ได้ ผมก็เลยต้องเดินออกไปซุปเปอร์ซื้อเองครับ ได้มาเป็นอันนี้นะฮะทำไม่ยากครับ มาเริ่มทำกันเลย ในกระทะเทฟลอน ผมจะเทคัตสึโอะบุชิ ด้วยปริมาณประมาณนี้เนี่ย ผมจะใช้น้ำมันงา หนึ่งช้อนกินข้าว โชยุ หนึ่งช้อนกินข้าว มิริน หนึ่งช้อนกินข้าว และน้ำตาลครึ่งช้อนกินข้าว เปิดไฟอ่อน แล้วก็คลุกให้เข้ากันได้เลย หลังจากเข้ากันไปสักพักหนึ่งก็คั่วต่อไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เราต้องการให้ซอสเนี่ยมันมีความเกรียมนิดหน่อย กลิ่นมันก็จะหอมโชยออกมา ตัวปลาป่นเนี่ยก็จะมีความแห้งขึ้น พอมันเย็นตัวลงก็จะกรอบครับ หลังจากนั้นปิดไฟ แล้วก็โรยงาคั่วลงไปเท่าที่ต้องการเลยฮะ อันนี้ผมคั่วเอาไว้แล้วนะครับ ใส่ลงไปได้เลย จากนั้นก็คลุกให้เข้ากันอีกทีนึง เป็นอันเสร็จครับ ความจริงแล้วต้องชิมก่อนที่จะใส่งานะฮะ เพราะว่าถ้าใส่งาลงไปแล้วเนี่ยปรุงใหม่ค่อนข้างยากครับ แต่อันนี้เนี่ยอร่อยแล้วฮะ ใส่ลงไปในชามเตรียมพักไว้เลย แค่ตอนทำกลิ่นก็หอมฟุ้งไปทั้งบ้านแล้วนะครับ ต่อไปส่วนสำคัญของโอนิงิริก็คือข้าวสวย ผมหุงเอาไว้เรียบร้อยแล้วฮะ อันนี้เป็นข้าวญี่ปุ่นนะครับ ซุยข้าวเพื่อให้รสสัมผัสเข้ากันทั้งหม้อ แล้วก็ตักออกมาวางพักในชามได้เลย เหตุผลก็เพื่อจะให้มันเย็นเร็วขึ้นนะครับ ไม่มีอะไรหรอก ให้มันร้อนน้อยลง ขนาดที่ว่าใช้มือปั้นได้ก็พอครับ ต่อไปสาหร่ายโนรินะฮะหนึ่งชิ้นเนี่ย ผมจะแบ่งเป็นสามส่วนตามยาวครับ โดยการพับแล้วรูดทั้งสองฝั่ง แล้วก็ฉีกออกมาเป็นเส้นได้เลยฮะ ที่ต้องเตรียมต่อมาก็คือน้ำดื่มเล็กน้อย แล้วก็เกลือครับ เท่านี้ทุกอย่างก็พร้อมแล้วฮะ วักน้ำให้มือเปียกทั้งสองด้าน จากนั้นก็หยิบเกลือขึ้นมาหนึ่งหยิบมือ ถูให้ทั่วทั้งสองด้านเช่นกันครับ แบข้าวลงไปในมือแบบนี้ประมาณทัพพีเล็กๆนะครับ แล้วก็กดตรงกลางให้เป็นหลุม จากนั้นก็ใช้ช้อนตักไส้โอคาคะใส่ลงไปเลย แล้วก็เอาข้าวมาอีกสักก้อนเล็กๆก้อนหนึ่งปิดด้านบนไว้ เอามืออีกข้างที่เริ่มแห้งจากน้ำแล้ว แตะน้ำอีกครั้ง แล้วก็เริ่มปั้นได้เลยครับ ปั้นให้กลายเป็นรูปสามเหลี่ยม ข้าวอุ่นๆแบบนี้ปั้นไม่ยากครับ จากนั้นก็ใช้สาหร่ายโนริห่อตามใจชอบได้เลยครับ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นไส้โอคาคะเนี่ยเขาจะห่อแบบนี้กันนะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน แต่ห่อแบบนี้ก็ดีครับ เวลาวางลงไปบนจานแล้วข้าวมันจะไม่ติดจาน ล้างสะดวกดีฮะ ผมทำทั้งหมดประมาณ หก ลูก ก็ใช้โนริสองแผ่นนะครับ จากนั้นก็ตกแต่งหน้าด้วยโอคาคะที่เหลือ คนที่มาหยิบเนี่ยก็จะรู้ได้ทันทีครับว่าเป็นข้าวปั้นไส้อะไร จะเห็นนะครับว่าบางก้อนมันใหญ่บางก้อนมันเล็ก แต่จริงๆแล้วมันเป็นเพราะมุมครับเพราะมุม นี่ไงครับ เผอิญว่าก้อนนั้นมันล้มลงไปนะฮะ ถ้าจับตั้งขึ้นมามันก็จะขนาดพอๆกัน เอาละเลยแก้ตัวดีกว่า มาชิมกันดีกว่าครับ หิวจะแย่แล้ว ข้าวเช้ายังไม่ได้กินเลย พอบีบออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หอมฉุยเลย อิทาดากิมัส อืม อร่อยมากครับ กลิ่นของสาหร่ายโนริที่ยังหอมแล้วก็กรอบอยู่ ตัวข้าวก็ยังมีความอุ่น ส่วนไส้เนี่ยทำสดๆใหม่ๆ งาคั่วหอมๆ ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ เข้ากันไปซะหมดทุกอย่างเลย และนี่แหละครับคือของโปรดของ sasukeuchiha หนึ่งในตัวละครสุดเท่จากเรื่องนารูโตะนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ Fourthernize ตามรอยอนิเมะก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับครั้งนี้ สวัสดีครับ